เอาเงินให้ตั้งใจให้แล้วครับก็
ตอนเช้าเราไม่ไหวใช่ไหมครับรถไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆครับผม
ไม่ไหวจริงครับอ่า
เพราะเพราะจริงๆน้องน้องโปรแกรมต่อยวันศุกร์ครับ
มันมีเหตุผลจริงๆครับ
อ๋อ
แล้วก็เลื่อนเข้ามาน้อง
ก็
นั่งรถมาน้องก็เสียใจอยู่ว่าทำน้ำหนัก
ขอโทษนะ
ปกติของผมเวลากระชั้นชิดเราทำไม่ทันนะ
ขอโทษจริงๆไม่ไหวนะจะเอาเปรียบจริงๆเนาะ
ขอโทษนะครับขอโทษด้วยนะครับน้อง
ไม่ได้ตั้งใจเอาเปรียบนะ
นะ ครับครับครับ ไม่มีเจตนาเอาเปรียบนี่พี่ตั้งใจชกชนะหรืออะไรไปหรือว่าจะให้เงินอยู่แล้ว
อ๋อ
ให้ข้างใจอยู่แล้ว
อ๋อให้กำลังใจ
ก็นี่
พี่พี่ก็เครียดพี่ก็เครียดไม่ไม่เครียดไม่ตั้งใจนะ
อ๋อ โอเคโอเค
โทษนะครับ
อ๋อ ขอโทษกันนะครับคอยขอโทษถึงที่พักเลย
นี่ครับ
พี่น้องกันนะน้อง
โอเคโอเค
ครับ
รักยีนี้พี่หน่อย โอ้โหภาพเมื่อกี้นี่เป็นภาพที่น่ารักมากเลยน้อง
ครับพี่
ทำไมเราถึงเข้าไปขอโทษเขาไปนั้นนะเพราะอะไร
ผมตั้งใจแล้วพี่เครียดนอนไม่หลับตั้งไม่ได้มีเจตนาจะเอาเปรียบจริงๆครับ
อืม
เมื่อเช้าผมทำสุดๆแล้วจริงๆครับ
ก็ อืม
มันไม่มีแรงวิ่งหมดจริงๆครับ
เหลือกี่ปอนด์ครับตอนเช้า
ปอนหกปอนเจ็ดเลยครับ
ปอนด์หกปอนด์เจ็ดแต่เราก็สุดคือว่ามันสุดแล้วครับผมอ่า
ครับ ผมก็ตั้งใจว่าถ้าชกชนะน้องเขาหรือว่าแพ้น้องเขาก็ผมให้เงินแน่นอนแล้วครับผมเข้าใจครับความรู้สึก
แล้วก็มีค่าขนมให้น้องไงเพราะว่าน้องเขายอมเสียเปรียบชกกับเราใช่ไหม
ครับให้แน่นอนอยู่ครับ ครับ
ไม่ได้ตั้งใจเอาเปรียบไว้ง่าย
ครับพ่อพ่อน้องเขาก็ดีกับผมครับ
แต่ให้ไปเท่าไหร่ครับผม
ให้ไปหมื่นหนึ่งครับ
โอ้สุดยอดเลยครับอ่าสุดยอดหัวใจครับ
อืม
ครับ
ลูกผู้ชายตัวจริงนะ
แล้วเกมวันนี้มันมันรู้ตัวไหมสี่ยกเราดูเสียเปรียบเขานะ
ก็ ก็ดูรู้อยู่ครับว่าเสียเปรียบโดนแข้งซ้ายอะไรเงี้ย
อืม แล้วคิดว่าเราชนะเขาอาวุธไหน
ก็ลูกหักล้มอะไรเงี้ย
ยกห้าเลย
ครับผมครับ
ยกเดียวเลย
ครับ
เพราะตลอดเกมการชกสี่ยกก็เบียดกันไปพลิกกันไปพลิกกันมา
ครับ
จนมาถึงหมดยกสี่เราดูเสียเปรียบเขาก่อนปล่อยตัวแต่ยกห้าออกไปด้วยบิดจังหวะนั้นเนี่ยลูกนั้นนี่คือลูกลูกเก่งเลยไม่รู้ว่าลูกซ้อมด้วย
ครับพี่ ครับ ก็ ผมก็ตั้งใจครับว่าน้องเขารู้สึกว่าแรงน้อยลงแล้วผมก็เลยบิดบิด
อืม เราเราเหนียวดูดึงดูว่ามันน่าจะดึงไป
ครับพี่
แล้วบิดสองลำทีนี่บรรยากาศกลับมา
ครับ
ดูได้เปรียบเลยแล้วก็พลิกเอาชนะน้องเขาเลย
ครับ
จุดนี้นะที่มองว่าชนะเขาเนี่ย
ใช่ครับพี่
อืมแล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็น้องเขาแข็งแรงครับแข้งซ้ายหนักมากครับ
อืม
ซ้าย
ถ้าเกิดไม่ได้ล้มยกสุดท้ายนี่ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยเหมือนกันครับ
แต่ว่าได้ได้ล้มยกสุดท้ายอาชีพเท่าไหร่ครับน้องคนนี้
อาชีพ เมื่อกี้ได้มาหมื่นหนึ่งครับแล้วก็
อืมก็เอายกให้น้องไปเลย
ก็พี่โอมอีกสองหมื่น
กี่หมื่นนะน้องชาย
อ๋อทั้งหมด
น้องชาย
ได้ได้ได้อัดฉีดเท่าไหร่นะครับ
น่าจะสามหมื่นได้ครับ
สามหมื่นก็ก็มีน้ำใจให้ให้ให้น้องหมื่นหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นสินน้ำใจไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเอาเปรียบ
ครับจริงๆครับผม
แต่ว่าเป็นสุดวิสัยจริงๆวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วน้องอยากฝากถึงใครบ้างและอยากขอโทษใครบ้างครับ
ครับ ครับก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณลูกพี่ครับพี่ชาติครับ แล้วก็พี่โอมครับที่มาถอดมงคลให้ครับที่สนับสนุนครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัว สี่เก้าเก้าทุกคนครับครับผมครับขอบคุณครับ
ก็ยินดีด้วยครับผมน้องครับผมครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ ถ้าสี่สิบถ้าเอา